ใช่จริงๆเรื่องรถมันเป็นเรื่องอะไรที่ใกล้ตัวมาก
อืม
ใช่ไหมเออคนเราอยู่กับรถอะตลอดเวลา
ใช่ครับ
ทุกวันนะ <laughs> ไม่มี
ทุกวันวันหนึ่งอย่างน้อยก็มีสองสามชั่วโมงเลย
ไม่ไม่มีไม่มีวิธีอื่นในการสัญจรอะ
อืม
ใช่ไหมเออ
ใช่ครับ อยู่ในเมืองที่รถสาธารณะมันมีน้อย
ใช่ครับอ่ะเข้ารายการแล้วครับพี่เชษ
ครับ สวัสดีครับ พี่นุครับ
สวัสดีครับพี่เชษครับอ่าอนุทินวงศ์สรรคกรครับ
ศุภกิจเฉลิมลาภครับ
<laughs> แนะนำตัวกันแบบแปลกๆนะวันนี้ <laughs> ไม่ค่อยมี format แต่ว่าหลุด format ตลอด เอ่อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของคัดสรร ดีมากนะครับ เราอยู่กับรายการระหว่างบรรทัดที่ผมอนุทิน วงศ์สรรคกรนะครับ กับพี่เชษฐ์ศุภกิจเฉลิมลาภจะมาแบ่งปันแล้วก็สนทนากันในเรื่องของ Type Design
ครับ เรื่องของที่ชาวบ้านเรียกว่าฟอนต์นั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้นี้ก่อนตอนก่อนเข้ารายการเรามี
มีเมาส์กันนิดนึง
คุยกัน ใช่เรื่องเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าอย่างเงี้ยพี่เช่ก็พี่เช่อยู่ชลบุรีซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ จะเข้ามาอัดรายการ
ก็จะต้องขับรถมาครับ
ขับรถมาอยู่ชลจริงชลบุรีก็ไม่มีระบบขนส่ง
จริงๆในตัวเมืองชลเองก็อืมระบบขนส่งก็
ก็สองแถวอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีครับ แต่ว่ามันไม่เชื่อมโยงกัน
มันไม่เชื่อมโยงกันเออก็คือมีเท่าที่มี
ใช่ครับ อย่างเฉพาะ มีเท่าที่มีครับ แล้วมันก็หายไปด้วย หมายความว่ายิ่งเวลาผ่านไปมันค่อยๆหายไปครับ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น
อืม
นั่นก็เป็นอีกปัญหาทำให้คนบ้านเราต้องใช้รถส่วนตัวกัน
ก็ใช้รถก็คือต้องใช้รถอาจจะไปไหนก็ต้องใช้รถไม่มีรถนี่ก็
ใช่ครับ ก็ลำบาก
ลำบาก
ครับ มันเป็นเป็นภาคบังคับมั้งถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนักนะครับ
ครับก็เลยเนี่ยวันนี้เลยเลยหาเรื่องอ่ะจะชวนพี่เช่คุยเรื่องอ่า type กับรถอ่ะงงเลย
อืม ซึ่งบางทีอาจจะมองเหมือนว่ามันไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไปไม่เป็น
เออมันน่าจะไม่เกี่ยวกันใช่ไหมฮะแต่ความจริงแล้วมันเกี่ยวกันนะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เกี่ยวเยอะครับเกี่ยวเยอะบางทีคือจริงๆแล้วรถก็ในรถเนี่ยมีส่วนที่เป็น
อืม
interface ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่มากเลยนะของรถอะ
อืม ครับ
แล้วเป็นส่วนที่สำคัญด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าเรานึกถึงแบบว่าเอ่อเอ่อแต่ก่อนเนี้ยรถสมัยยังไม่มีนะเดี๋ยวนี้ก็คือหน้าจอ navigation คือเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องปกติไปแล้ว คือแทบจะทุกคันก็จะมีใช่ไหมอย่างน้อยก็มีจอ
ใช่ไหม
command อะไรสักอย่างนะฮะที่ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เออจะใหญ่จะเล็กก็ยังมี
ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามีแน่ใช่ไหมครับ
เออหรือว่าแสดงผลทั่วทั่วไปเช่นอัตราเร่ง
อืม
หรือว่าน้ำมันหรือว่าอะไรประมาณนี้
ปัจจุบันนี้บางที dashboard ก็บางทีครึ่งครึ่งหนึ่งก็เป็นเป็นดิจิตอลครึ่งหนึ่งเป็นอนาล็อกก็มีใช่ไหมหรือบางรุ่นก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยหมายความว่าพอ
อืม
คุณปิดสวิตช์เนี่ยมันก็ไม่โชว์อะไรแล้วถูกไหมครับ
ไม่โชว์อะไรอ่า
ซึ่งต่างจากสมัยก่อนเนี้ยอย่างน้อยมันจะมีเข็มมีอะไรคาอยู่ใช่ไหมรถสมัยเก่า
อืม ครับผมหน้าจออนาล็อกก็คืออันนี้เราจะได้คุยแล้วเข้าใจตรงกันก็คือหน้าจออนาล็อกก็คือเหมือนกับเป็น
ครับ
fix hardware ว่าแบบว่าตรงนี้
อ่าครับ มีมีช่องอยู่ข้างในแล้วก็มี
บอกว่าอะไร
มีตัวอักษรระบุไว้
มีตัวอักษรอยู่ข้างในเออ
เวลามันทำงานก็คือไฟส่องออกมาก็จะเห็นว่าอันนี้มันขึ้นมาเตือนอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ แต่จากวันนี้เป็นต้นไปถ้ามองพูดไปในอนาคตอะก็คือ พวกเนี้ยก็จะน้อยลงแล้วก็จะถูกแทนที่ด้วย
ค่อยๆหายไปละ ด้วยจอทั้งหมด
จอ ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างรถสมัยใหม่ที่ยิ่งถ้าเป็น อี วี เนาะใช่ไหมพวกที่เป็นใช้รถรถไฟฟ้าพวกนี้ก็จะมีระบบอันเนี้ยเหมือนกับเข้ามาเป็นสมัยนิยม
อ่าครับผม ใช่ครับ อืมผมคิดว่าเหมือนก็จะเป็นเขาเรียกเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะเหมือนสมัยก่อนเนี้ยถ้าเป็นจอดิจิตอลเนี่ยจะเป็นเฉพาะอุปกรณ์พิเศษถูกไหมครับแต่ปัจจุบันเนี้ยไอ้จอดิจิตอลบนหน้าปัดเนี่ยมันกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้ว
อืม ครับผม อ่าใช่อืม
ใช่ไหมครับมันแทบจะไม่มีจอที่เป็นอนาล็อกแล้วนะครับหรือมาตรวัดที่เป็นอนาล็อกเนี่ยแทบไม่มีละ
ถูก ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ สิ่งที่มันจะไปอยู่บนจอมันก็ customize ได้หมด
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม customize มาตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ตัว โอ เอส ของรถเองหรือว่าถ้าใครใช้ ค่ายไหนที่ใช้แบบว่าอันอื่นมาครอบอย่างเช่น Apple CarPlay หรือว่า
อ่า Android Auto
Android Auto อะไรเงี้ยมันก็จะ
ครับ
ต้องมีการแสดงผลที่ใช้ก็คือเหมือนจริงๆแล้วก็เหมือนกับมือถืออะในหรือว่า
อืม
iPad หรือว่าแท็บเล็ตในไซส์ที่มันใหญ่แล้วก็ ช่วยเราจัดการหรือว่าบริหารความต้องการของเรา บนจอที่อยู่ในรถ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า รถก็มีมีเหมือนมี อุปกรณ์ที่เป็น screen base ของเขาเอง
อืม อืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับเออ
แล้วก็กลายเป็นว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มันอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วแล้วก็กลายเป็นว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีมันเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่ตรงคนขับแล้วใช่ไหมฮะในบางรุ่นที่เราเห็นเนี่ยมันยาวไปจนถึงคนนั่งแล้วใช่ไหมครับกลายเป็นมีจอไปตลอดแนวเลยหรือบางทีแม้แต่ตัวตัวแผนที่เนี่ยนำทางเนี่ยบางทีคนนั่งก็สามารถเปิดแผนที่แล้วก็ดูไปด้วยเพื่อที่จะบอกคนขับ
อืม อืมฮึ ครับผม ช่วยกันไป
ว่า ช่วยกันดูได้ใช่ไหมครับมันเดี๋ยวนี้มันไปถึงขนาดนั้นแล้ว
อ่า ใช่แล้วมันก็ customize ได้ด้วยเพราะพอมันเป็น screen base แล้วมันไม่มีมันไม่มีเป็นแบบ
ไม่มี fix hardware แล้ว
ไม่มี fix hardware
ไม่มีปุ่มที่อยู่เฉพาะถูกไหมมันจะเป็นอะไรก็ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะนั้นตรงนั้นมันก็ต้องมี ยู ไอ ยู เอ็กซ์ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะมี ยู ไอ ยู เอ็กซ์ เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยตัวหนังสือมันก็ต้องยืดหยุ่นไปตาม ยู ไอ ยู เอ็กซ์
อืม
นั้นเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่เช่บอกว่าแต่ละยี่ห้อจอก็ไม่เท่ากัน
อ่าครับ
บางบางยี่ห้อก็แบบว่าซ้ายสุดไปขวาสุดของรถเลยเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วใช่ไหมครับจะกว้างคูณยาวก็ไม่เท่ากันสัก
ใช่ครับผม ครับบางรุ่นก็จอกลางก็ใหญ่จะเอาทีวีมันติดเลยก็มีถูกไหมฮะ
ยี่ห้อหนึ่ง ใช่
แบบกว้างด้วยสูงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ยังไม่รวมความละเอียดถูกไหมฮะบางรุ่นก็มีความละเอียดพิกเซลที่ละเอียดมาก
อืม
บางรุ่นก็ความละเอียดน้อย
ถ้าเกิดว่าต้องการลดต้นทุน
อ่าก็จะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อาจจะแตะไม่ได้หรือว่าแตะแล้วแบบมันมันจะมีแตะขำๆกับแตะแตะแบบที่ sensitive อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับมันจะเป็นจอที่เป็นเหมือนกับอ่าจอสมัยเก่าที่ต้องแตะแบบกดเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับผม อ่า
กับจอที่เป็นกระจกแข็งที่ใช้สัมผัสแบบเหมือนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนปัจจุบันใช่ไหมมันก็มีจอสองแบบ
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งจอมี รายละเอียดที่ มากขึ้น
ครับ
มีความ advance มากขึ้น มันก็จะเรียกร้องไอ้ตัวแบบ
อืม
ยู ไอ และ ยู เอ็กซ์
ครับ
ที่ต้องแคร์เขามากขึ้น ต้องแคร์คนใช้มากขึ้น ไม่ใช่แบบว่าไป fix hardware เราก็ต้องยอมรับจำนวนกับ fix hardware ว่าอันนี้มันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้มันโยกได้แค่นี้
อา
อีกหน่อยมันก็จะเหมือน iPad นั่นแหละ ก็คือทุกอย่างมันทุกที่ทุกอนูของมันมันสามารถที่จะเป็นเมนูได้หมด
ครับ
มันเป็น button ได้หมด ใช่ไหมครับ
แล้วก็อาจจะอนาคตจะ customize ได้ว่าต้องการตัวโตขึ้นใช่ไหมครับ หรือตัวเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมีความจำเป็นเลยแหละ
ต่อไปจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับโทรศัพท์ที่เราต้องการที่จะให้ฟอนต์มันตัวโตขึ้นใช่ไหมครับ หรือให้มันหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เพราะว่านะบางคนไม่อยากมี condition หลายอย่างอะขับรถอะไม่อยากจะใส่แว่นก็มี
อา ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่บางคนไม่จำเป็นต้องใส่แว่นขับรถ
อา แต่ว่ากลายว่ามองตัวหนังสือไม่ชัด เขาก็จะปรับให้ตัวโตขึ้นเพื่อเขาจะได้เห็นชัดขึ้น
อ่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าฟอนต์มันมีความยืดหยุ่นแล้วนี่ พอที่จะขยับได้
อา
เพราะสกรีนมันไม่ได้ fix เหมือนกับไอ้
เหมือนสมัยก่อนแล้ว
button สมัยก่อน
อา ครับผม ทีนี้เราก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องฟอนต์เนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญในรถยนต์แล้วต่อไปถูกไหมครับ
อ๋อแน่นอนแน่นอน ใช่เมื่อกี้พี่พี่เช่พูดผมขอใช้คำว่า info เอ่อ in infotainment
Infotainment อา
infotainment ก็คือให้ทั้งข้อมูลด้วยแล้วก็เป็นจุดรวมของ entertainment ในรถด้วยใช่ไหมเพราะบางคนอาจจะเปิด Spotify ฟังเพลงหรือว่าเปิด YouTube
ครับ
ก็ดูหนังไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็คนใช้ก็ไม่ใช่เฉพาะคนขับรถละอาจจะเป็น
หรือ กลายเป็นคนนั่งก็สามารถใช้งานจอได้ด้วย
ใช่
เพราะจะต่อไปเนี่ย อย่างเช่นสมมติเราอยู่ YouTube แล้วก็ต้องการซับไตเติลขึ้นมาอย่างเงี้ย สมมติว่าอาจจะแค่อยากอ่านไม่อยากจะเสียงรบกวนคน คนขับสมมตินะฮะ
ครับผม
ก็มีตัวอักษรต้องแสดงผลบนจอถูกไหมครับ ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดเลย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยฟอนต์จะเข้ามามีบทบาทเยอะเลยในอนาคต
ในอุตสาหกรรมรถยนต์มากขึ้นจากเดิมทีที่ฟอนต์เคยมีบทบาทเฉพาะส่วนที่เป็นการทำการตลาดใช่ไหมครับ การเอามาทำ
อ่า
ad ทำอะไรต่างๆจะเป็นส่วนนั้นใช่ไหมฮะแต่ต่อไปเนี่ยมันจะ
ใช่ครับ เราเรียกส่วน Marcom Marketing Communication
อ่า ส่วนมาคอม อ่า ครับผม
ในส่วนเฉพาะว่าจะขายรถยังไง <laughs> จะทำให้ดึงดูด
อืม
ad campaign
เป็น เป็นเหมือนภาพลักษณ์ของแบรนด์ใช่ไหมครับแต่ต่อไปมันจะลามเข้ามายัง
อ่า
ยูไอ ในรถแล้ว
เข้ามา experience
ใช่ครับกับผู้ที่ใช้
ใช่ไหม ใช่
รถยนต์
นี่คิดจากพี่เช่ผมคิดต่อไปว่าอีกหน่อยมันอาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยในการที่จะเลือกว่าจะซื้อรถยี่ห้อไหนเลยด้วยซ้ำ
อืม
ว่าแบบว่า interface มัน
อันนี้เป็นไปได้นะครับ
interface มันมัน friendly ไหมมันใช้ยากหรือเปล่า
อืม
นะ
เป็นไปได้นะฮะ
อ่ะ
เพราะอย่างทุกวันนี้นะที่เราเคยได้ยินกันทั่วๆไป บางคนเนี่ยเลือกซื้อโทรศัพท์จากฟอนต์ก็มีนะครับ
อืม
ซื้อ iPhone เพราะว่าชอบฟอนต์ อันนี้ผมได้ยินมาบ่อยเลย ไม่ใช้ Android เพราะว่าไม่ชอบตัวหนังสือใน
อืม
Android อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นที่พูดก็ไม่
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไกลเกินไปนะครับ
ไม่ไม่ไกลเลย
ถ้าจะซื้อเพราะว่า
ไม่ไกลเลย
ฟอนต์ของแบรนด์นี้มันอ่านง่ายกว่า
ครับ
หรือรู้สึก friendly กว่าเป็นต้น
ใช่ หรือว่ามันถูก customize มาเพื่อที่จะ ฟิตบนหน้าจอ
อืม
แบบนี้ คือจริงๆแล้วหน้าจอแบบนี้มันไม่มีมันไม่มีกฎเกณฑ์เลยนะ คือผมว่าไอ้โทรศัพท์อะมันยังพอมีกฎเกณฑ์บ้าง เพราะว่ายังไงมันก็ถือมัน
อยู่ในมือแล้วก็เป็นไซส์สี่เหลี่ยมแบบนี้
ก็อยู่ในมือนี่แหละ มัน ไซส์ ไซส์ประมาณนี้แหละ มันคงไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วล่ะใช่ไหมครับมันมันไม่งั้นมันก็จะถือไม่ได้
ครับ อ่า
แต่ว่ารถเนี่ยด้วยความที่รถมันมีความหลากหลายมาก
ครับ
แล้วก็หลากหลากหลายทั้งพันธุกรรมใน dimension แล้วก็หลากหลายทั้งต้นทุนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าใช่ครับ
รถยี่ห้อเดียวกัน หรือว่ายี่ห้อยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันคนละรุ่นอย่างเงี้ยมันอาจจะมีไซส์ของจอที่
ที่ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแต่ว่าโจทย์ของบริษัทรถยนต์ก็คือทำยังไงที่ให้มี
ครับ
experience ที่มัน cohesive กัน คือดูแล้วยังเป็น โอ เอส เดียวกัน
อืม
ในการ navigate หรือว่าในการที่จะไปสู่เมนูนั้นๆ เพียงแต่ว่า sizing มันมันต่างกัน
ครับ ครับอ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหนังสือมันก็ต้องถูกออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับไอ้ dimension ที่มันไม่เท่ากันในแต่ละสเปค
ของแต่ละรุ่นอ่าใช่ครับหรือแม้กระทั่งรวมถึงความละเอียดของจอด้วยถูกไหมถ้าเป็นทีรุ่นที่อ่าราคาประหยัดหน่อยก็อาจจะจอมีความละเอียดน้อยกว่าถูกไหมครับรุ่นที่แพงกว่าจอละเอียดสูงกว่าเป็นต้น
ของรุ่น ถูก ใช่ ใช่ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมว่า pain point ของคนที่ใช้รถบ้านเราอ่ะก็คือเขาไม่ค่อย happy กันกับอันนี้ก็พูดตามตรงไม่ค่อย
ครับ
happy กับตัวหนังสือภาษาไทยที่อยู่บน
อ่าที่อยู่บนจอสักเท่าไหร่
หน้าจอรถ อืม
ครับเพราะทุกวันนี้ดูเหมือนว่าผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยก็คือคือเอาหยิบเท่าที่มีใช่ไหมครับมาใช้
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้ custom ขึ้นมาเอง
ก็พูด ก็คือความจริงก็อันนี้ก็พูดความจริงเป็นอย่างนั้น
อ่าเป็นความจริงก็เป็นอย่างนั้นใช่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมองว่าในอนาคตถ้าหากว่าผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเนาะผลักดันให้แต่ละค่ายเนี่ยมีฟอนต์ที่เป็นสำหรับของตัวเองถูกไหมฮะเพื่อที่จะให้เวลาที่คุณส่งไปขายที่ประเทศไหนก็ตามอ่ะเพราะ ยู ไอ เวลามันใช้ร่วมกันถูกไหมฮะมันก็จะจำเป็นจะต้องใช้ฟอนต์ที่มันถูกออกแบบมาร่วมกันในแต่ละภาษาถูกไหมครับเพราะพื้นที่ที่เป็น
ครับ อืม ครับ
bounding box มันมันมันเป็นอันเดียวกัน
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงแล้วก็แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหนเนาะที่แบบค่ายรถในบ้านเราจะผลักดันเรื่องนี้ใช่ไหมให้บริษัทแม่รู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้คนไทยมีความให้ความสำคัญกับมันเหมือนกันนะ
ใช่เพราะ อืม คือเหมือนกับทุกวันนี้คือใช้เหมือนจำนวน
อืมใช้เท่าที่มี
เพราะว่ามันมันมีมันมีให้ใช้เท่านี้ก็ใช้
ครับ
คือผมว่าจะพูดอย่างนี้ได้ไหมพี่เช่ว่ากรอบวิธีคิดอ่ะมันยังวนอยู่ในเรื่องแค่ว่าเหมือนกับเหมือนเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนเหมือนกับตอนที่ย้ายจากสิ่งพิมพ์มาเป็น screen base อ่ะก็ยังแบบยังยังมีคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันเหมือนกันมันคือฟอนต์เหมือนกันก็เอามาใช้
อืม อ๋ออืม ก็เป็นไปได้นะครับ
บนสกรีนก็แล้วกัน ซึ่งสกรีนในที่นี้เรากำลังพูดถึง
สกรีนในรถยนต์
สกรีนในรถยนต์
ซึ่งต่างจากสกรีนที่มันเป็นอยู่ในมือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมอื่นด้วยใช่ไหมฮะมันมีทั้งความสว่างความมืดที่เป็นสิ่งที่มันเป็นสภาวะ
โอ้ตลอดเวลาเพราะว่าเราเคลื่อนที่ไง
ใช่ครับใช่ไหมฮะมันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เรานั่งอยู่ในห้องที่มีแสงอุณหภูมิปกติคือแสงค่อนข้างนิ่งถูกไหมครับมืดก็มืดเลยสว่างก็สว่างเลยแต่ข้างนอกเนี่ยมันเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างถูกไหมครับบางคันก็มีกระจกใช่ไหมมี
ใช่ครับ ใช่
moonroof อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะมันก็มีความที่มันไม่ไม่ไม่ได้
อ่า ใช่มันจะ มันมันต้องมัน
สภาพแวดล้อมมันแปรผันตลอด
adaptive ตลอดเวลา
ใช่ครับ ต้อง adaptive ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นการ adaptive ในฟอนต์จริงๆมันมีส่วนด้วยนะฮะ ถ้าเป็น variable เนี่ยมัน adaptive ได้ตลอดถูกไหมครับ ไม่ว่าเวลาที่จอมันมืดมันสว่างเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ถ้าถ้าถ้าฟอนต์ก็คือฟอนต์มันมี variable มันเป็นฟอนต์ที่มีความยืดหยุ่น
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อเอ่อ flexible มัน adapt ไปกับเอ่อ environment หรือว่า adapt ไปกับไอตัวเอ่อ โอ เอส หรือว่าวิธีการจัดการ ยู ไอ ที่เขา plan เอาไว้ได้ในสภาวะแสงในสภาวะเอ่อ
อืม
condition ของเวลา
อืม
ของวันหรืออะไรเงี้ย
อืมใช่ครับ
มันมัน
อาจจะตั้งเวลาไว้ว่าถึงเวลาหนึ่งก็ให้ตัวอักษรมันหนาขึ้น
มัน หนาขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้แบบว่าชัดขึ้น
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วก็ประสบการณ์ของผู้ใช้เนี่ยยังรู้สึกว่าเหมือนกับมันอ่านได้ชัดเจนเหมือนเดิมถูกไหมครับเวลาที่มันความสว่างมันเปลี่ยนไป
เป็นต้นใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นรายละเอียดที่เหมือนกับยังคิดไปไม่ถึงอะว่าฟอนต์มันจะเข้าไปเซิร์ฟตรงนั้นยังไง ตอนนี้เหมือนกับว่าใช้เท่าที่มี
ครับ
มีให้ใช้เท่านี้หรือว่าอะไรที่มัน available อะไรที่มันสวมลงไปได้ fit ใน bounding box ที่
ก็
ที่ยูไอ
หยิบมาใช้ไปก่อน
ที่ ยู ไอ ณขณะนี้อนุญาตก็หยิบใช้ไปก่อน
อืม
เออมันเลยเจอปัญหานี้เยอะ แล้วพวกนี้มันบางทีมันตัดสินใจจากบ้านเราเองก็ไม่ได้ด้วยนะ มันต้องคิดตั้งแต่ต้นทางเลยเพราะว่าถ้าเกิด ยู ไอ มันไม่ได้อนุญาต box ที่มันพอที่จะ contain ภาษาไทยได้ แล้วเราก็ต้องคือบริษัทรถก็ต้องไปวิ่งหาฟอนต์ที่มีอยู่แล้วที่จะเอาไปใส่ให้มันลงใน
ที่พอจะยัดเข้าไปในนี้ได้อะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เราก็จะเจอปัญหาบางทีบางค่ายก็เอาไปย่นเอาสระเอาวรรณยุกต์ไปย่นย่นให้มันยุ่ยๆใช่ไหมให้มันให้มันยัดเข้าไปได้อะไรเงี้ย
ใช่ มันก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเออท่านกำลังเจอสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า
ใช่ มันก็ถูถ่ายกันไปเนาะแต่ว่าถ้าความจริงแล้วผมคิดว่ามันทำได้ดีกว่านั้นแหละ มันดีกว่านี้ได้ใช่ไหมครับใช้คำนี้ดีกว่า
ดีกว่านี้ได้เยอะๆเลยครับแล้วก็ผมว่านั่นแหละมันจะมันจะถึงวันที่ไปเจอไปเจอสุดทางตรงนั้นว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะไม่งั้นนะ product มันจะมีอะไรมีข้อตำหนิ
แล้วยิ่งคิดถึงตรงนี้นะพี่นะถ้าพูดถึงว่า
มันกลายมาเป็น experience หนึ่งของการขับรถนะ
อืม ใช่ครับ แล้วก็ที่พี่พูดคำหนึ่งว่าจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะ มันเหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าคุณ ถ้าคุณเป็นค่ายหรือว่าเป็นคนที่คิดตั้งแต่ต้นเรื่องนี้
ครับ
แล้วคุณพยายามผลักดันเรื่องนี้ไปยังบริษัทต้นสังกัดว่าเฮ้ยมันควรจะมีฟอนต์ไทยที่มัน match กับ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ คุณเนี่ย
ครับผม
มันทำให้วันหนึ่งคุณไม่ต้องมาย้อนรื้อ
ใช่
ใช่ไหมครับว่าคุณทำตั้งแต่ต้นเลยวันนี้คุณทำก่อนคนอื่นเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะสุดท้ายวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องกลับมารื้ออยู่ดี ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้แต่ต้น มันก็จะกลายเป็นว่า
แน่นอน
ยู ไอ มันใช่ไหมฮะมันจะเป็นปัญหาภายหลัง
แน่นอนแน่นอน
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ค่อยอยากจะใช้ภาษาไทยในในตัวระบบอ่า
ใช่
อ่าบนหน้าจอ
อันนี้เรื่องจริงนะฮะ
เวลาเราขับรถอะเพราะมันเห็นแล้วมันรำคาญ
คือจริงๆ อยากใช้ภาษาไทยให้มันเข้าใจง่ายแหละ แต่ว่าไม่ชอบหน้าตามันอ่ะ ก็ต้องใช้เมนูอังกฤษแทน
ใช่ หรือว่าหน้าตามันดูแบบโบราณ ก็เกี่ยวด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นความความรู้สึกของเป็น
จริงนะ
brand experience ไง
ใช่ครับหมายความว่าตัวรถเนี่ยโอ้โหไฮเทคเลยอะ
ใช่เป็นอี
แต่แต่
วี
อ่าแต่ว่าเลือกฟอนต์มาแบบดูเฉยเฉยอย่างนี้ดีกว่านะฮะเอาอาจจะอ่านได้แหละก็ไม่ได้เลวร้ายแต่มันเชยอะมันไม่เข้ากับ
เออ เออ มันก็ผิด มันก็ผิด character ของตัว Product
ก็จริงนะฮะ
โดยรวมอะไรแบบเนี้ย
เออ
เออ
แล้วเอาเข้าจริงเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้เยอะเลยอะถ้าคิดในกรอบเนี้ยคุณอาจจะขายรถยนต์คันหนึ่งก็จะเกินละใช่ไหมฮะสองคันสามคันคุณก็ได้ค่าฟอนต์ละ
ใช่ใช่ มันไม่ได้เยอะ ถูก ถูก แล้วก็จากที่เมื่อกี้พี่เช่พูดเหมือนกันคือ จากจุดนี้ไปในอนาคตอะมันมีแต่นับวันว่าเราอะจะใช้เวลา
บนรถมากขึ้นเรื่อย
บนรถมากขึ้น แล้วก็เวลาวิเอ่อไอการขับอัตโนมัติอะ
ๆครับ
มันก็จะเริ่มค่อยๆ คลืบคลานเข้ามา
ครับ
เป็น mainstream คือตอนนี้เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออก
อืม ครับ
อาจจะเห็นว่าอ้อเห็นตาม YouTube
คือเริ่มมีบ้างแล้ว
เริ่มมีบ้างแต่ยังแบบว่ายังไม่ได้เข้ามาในชีวิตประจำวันเราเสียทีเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อวันที่มันเข้ามาแล้วอะเราจะใช้เวลาจับพวงมาลัยอะน้อยลง
ครับ
มันจะเป็นไปอย่างนั้นเลย แล้วเราจะใช้เวลากับการที่
อืม ดู infotainment
ดู ใช่มากขึ้น
มากขึ้น คุณอาจจะดูคุณจะไถฟีดจะเห็น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่านั้นมี Facebook อยู่ไหมนะแต่ว่ามันต้องมีโซเชียลมีเดียที่คุณต้องไถอะแล้วคุณก็จะต้องดูข้อความแหละถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอักษรที่มันจะ
ใช่ ใช่
fit match กับนี้ได้เนี่ยมันก็จะต้องถูกทำขึ้นมาโดยเฉพาะเหมือนกัน
ใช่ครับเออ
อืม
เวลาที่จะใช้เนอะมันก็มากขึ้นอะทุกวันนี้มันมันมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ใช่ไหมจะดูโทรศัพท์หรือว่าจะดูจอ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออแต่ถ้าเกิดว่าจอระบบบนจอมันเซิร์ฟทุกอย่างแทนโทรศัพท์ได้ เราก็จะไม่ใช้โทรศัพท์ในช่วงเวลานั้นถูกต้องไหม
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนกับเราอยู่ที่บ้านอ่ะเราก็ไม่ดู
ที่บนรถ
YouTube จากมือถือหรือเปล่าฮะเราก็ดูจากจอที่ใหญ่สมมติใช่ไหมฮะตัวอย่างเช่นเราอยู่รถก็เหมือนกัน
เออ อ่า ใช่
จอใหญ่กว่าก็สะดวกกว่า
ใช่ครับ
ครับ
ครับ ก็เนี่ยเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะยังนึก
นึกไปไม่ถึงเนาะ
นึกไปไม่ถึงอะไรเงี้ย ผมว่าบริษัทรถอะนึกถึง แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร
อืม
หรือว่าจะวิธีการที่จะเตรียมรับมือกับมันอะยังไงยังงงๆอยู่ เพราะว่า
ครับ
มันก็มีหลายอย่างต้อง concern นะ รถคันหนึ่งมันก็ไม่ใช่เฉพาะทำแค่
อ้าวใครใช่ครับ
เรื่องนี้เรื่องเดียวอะไรเงี้ย
มันก็มีเรื่องอื่นที่ต้องคำนึงถึงด้วยแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในมุมมองของผู้บริโภคก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าคุณนั่งแล้วคุณก็ต้องอยู่กับมันอะตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางอะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างอีกเนื้อหาหนึ่งที่เราอยากจะชวนคุยอะครับ ไม่ใช่เฉพาะว่าทำฟอนต์เพื่อที่อะไร
ครับเพื่อที่จะใช้กับสิ่งพิมพ์คอมพิวเตอร์นู่นนี่อะไรอย่างนี้
งานออกแบบ ทำโปสเตอร์แคมเปญโฆษณาทำ branding อะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
ครับ ความจริงฟอนต์มันอยู่รอบๆตัวเราแหละ
ใช่
ครับ
ครับอย่างในกรณีนี้เป็นต้นนะครับ ก็น่าจะได้ข้อคิดไปบางประการนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
เพิ่มเติมหรือว่า
หรือมีมุมมองอื่นที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือว่านึกไม่ถึงเงี้ยก็
ใช่หรือว่าหักล้าง
ชวนคุยกัน อ่าครับผม
ก็ได้หมดเลยนะครับ
ก็คอมเมนต์ไว้ได้
คอมเมนต์ไว้ได้ฝากเป็นข้อความเอาไว้ได้ตามช่องทางต่างๆ เดี๋ยวจะไปอ่านดู แล้วก็ถ้ายังไงก็จะรวบ ปุ๊บมา
ครับ
คุยกันหรือว่ามาแลกเปลี่ยนกันในครั้งถัดๆไปนะครับ สำหรับ episode นี้ของเอ่อระหว่างบรรทัดก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมอนุทิน วงศ์สรรคกรครับ
ครับผมศุภกิจเฉลิมลาภครับ
แล้วเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับของระหว่างบรรทัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ